คำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ใช้คำว่าวางแผนภาษีมูลค่าเพิ่ม การวางแผนมันจะมาคู่กับคำหนึ่งนะคะเราเรียกว่าการจัดการ ถ้าคุณวางแผนในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มดี แล้วคุณจัดการดี มีสิทธิ์ที่จะเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ถูกลงประหยัดลงโอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยคำที่แบบพูดไว้ก็คือวางแผนกับจัดการคำว่าวางแผนคือต้องคิดตั้งแต่แรกเริ่มการทำบริษัทเลยค่ะว่าฉันจะเปิดหนึ่งบริษัทแล้วขายทุกอย่าง หรือฉันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฉันเปิดสองบริษัทแล้วกระจายรายได้ อันนี้มี แวต อันนี้ไม่มี แวต แยกมันออกจากกัน หรืออันนี้ขายในไทย อันนี้ส่งออกจะได้ขอคืนภาษี หลายอย่างเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพอคุณเข้าสู่คำว่าวางแผนและจัดการให้เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกรัดไม่ได้ใช้คำว่าประหยัด แต่ใช้คำว่าจัดการแล้วจ่ายให้น้อยที่สุดด้วยเทคนิคต่างๆได้ ภาษีมูลค่าเพิ่มต้องใช้เทคนิคจริงๆ เพราะ แท้ที่จริงแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มมันขึ้นอยู่กับรายได้ ยิ่งขายมากก็ต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มมาก ถูกไหมคะ วันนี้คุณขายได้ล้านหนึ่งมีภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณขายได้สองล้านภาษีขายอยู่ในนั้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขายได้สิบล้านแล้วมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในนั้นอีกแปลว่ายิ่งขายมากขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มที่เป็นฝั่งภาษีขายมากขึ้น กลับกันถ้าคุณจัดการดีอย่างที่บอก คุณจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของกลไกการซื้อ คุณซื้อจากไหน คุณซื้อจากแหล่งที่มีใบเสร็จใบกำกับหรือไม่ คุณซื้อได้ใบกำกับมาใบกำกับถูกต้องและใช้ได้หรือไม่ คุณได้ใบกำกับมา คุณได้นำมาใช้ในจังหวะที่ถูกต้องหรือไม่ การพูดคำว่าในจังหวะหมายความว่าไอ้ใบกำกับภาษีซื้อมันมีอายุหกเดือนนะคะ มีสิทธิ์ใช้ได้หกเดือนนับตั้งแต่วันที่คุณได้มาในวันที่นั่นแหละ ประเด็นเลยก็คือบางคนใช้วิธีการกระจายภาษีซื้อ เดือนนี้ใช้เยอะแล้วดึงเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าใช้เป็นเทคนิคการใช้ภาษีซื้อในแต่ละเดือนนะคะ ก็จึงเป็นการอนุญาตที่เป็นช่องช่องไม่เรียกว่าช่องโหว่ก็แล้วกัน เป็นช่องทางอันหนึ่งที่นักบัญชีจะดึงภาษีซื้อใช้ไม่ใช้ใช้ไม่ใช้ให้อยู่ในหกเดือนที่สามารถเคลมได้ เพื่อให้ประคองว่าถ้าผู้ประกอบการจะจ่ายภาษีก็ลองเลี้ยงให้เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน เลี้ยงช่องว่างของภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องนำส่งให้เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน มีทำได้นะคะ ก็มันเป็นเงื่อนไขนะคะว่าใช้ได้ภายในหกเดือนฟังทันใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อกี้อย่างคนบอกว่าการประหยัดภาษีต้องคุยกันก่อนว่าจะประหยัดภาษีอะไร และโดยส่วนใหญ่ความทรมานจิตใจของเจ้าของคือภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วเจ้าของก็จะมาถามครูอัดแล้วเราเนี่ยจะจ่ายมันน้อยลงได้ไหมขวัญก็เลยบอกว่าทำได้ค่ะพี่ต้องใช้เทคนิคตั้งแต่ขุดเข้าไปตั้งแต่รากเลย ว่าจัดโครงสร้างยังไง วางเทคนิคยังไง คุณภาพบิลภาษีซื้อเป็นอย่างไร บางคนนำของเข้ามาจากจีนก็พูดตรงๆดำดินเข้ามาไม่ถูกต้องใช่ไหมคะแล้วทำไมคะใบขนก็ไม่ถูกต้อง ภาษีซื้อก็ไม่มี เพราะขนเหมาเข้ามา ประเด็นเลยก็คือเนี่ยของเข้ามาภาษีซื้อไม่มี ขนส่งเหมาเข้ามาแบบนี้ ไม่มีภาษีซื้อแล้วแต่เรามีภาษีขาย เราต้องนำส่งเต็มๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยงในเรื่องของต้นทุนด้วย คุณต้องจัดระบบดีๆมากๆ เช่น ลองพิจารณาไหมว่าถ้าเรานำเข้าถูกต้อง ต้นทุนมันจะบวกเพิ่มอีกแค่ไหนแขวดเข้าใจดีเคยเข้าไปทำให้กับหลายๆท่าน พอเอานำเข้าถูกต้องราคาทุนแซงราคาขาย อันนั้นทำร้ายจิตใจมาก อยู่ยากมาก จนคิดถึงขั้นว่านี่ถ้าเป็นกิจการชั้นน่ะต้นทุนสูงกว่าราคาขายอยู่ยังไงนะคะเพราะโดนภาษีไปเต็มหน่วยเลยนะคะ เปิดฟอร์ม E มาถูกต้องนั่นนี่โน่นนั่น โอ้โหโดนเยอะมาก แปลว่าอะไรคะ ตลาดนี้ไม่เหมาะละ แนะนำให้ผู้ประกอบการนะขายล็อตนี้ให้มันจบๆไป แล้วหาสินค้ามาใหม่ที่ยังเป็นตัวที่ทำกำไรได้ดี หลายอย่างค่ะนะคะ หลายอย่างมาก จนถึงขั้นว่าต้องไปเปลี่ยนการดีลที่เมืองจีน เปลี่ยนซัพพลายเออร์ต่างๆ ต้องพยายามมากๆ